คุณคิดเห็นยังไง ถ้ามีคนมาเรียกคุณว่า ไอ้หนู คนที่จะเรียกเราได้ ก็ต้องเป็นคนแก่ๆ รุ่นพ่อ รุ่นตาอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องดูด้วยว่าที่เขาเรียกเราอ่ะ เพราะว่าเขาเอ็นดู หรือว่าเขากวนส้นตีน ความรู้สึกเราสามารถรับรู้ได้ ว่าที่เขาเรียกเราอ่ะเพราะเขารักหรือว่าเอ็นดูเรา หรือว่าเขากวนตีน แล้วต้องดูด้วยว่า คนที่เรียกเราแบบนั้นน่ะเป็นคนน่านับถือแค่ไหน มีความรู้สึกยังไงกับเรา ถ้ามีพฤติกรรมแบบไม่ค่อยชอบหน้าเราอ่ะ แล้วมาเรียกเราแบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นคำที่หยาบคายนะ เหมือนเป็นคำดูถูก เหมือนว่าเราเป็นเด็กที่อ่อนต่อโลก ความรู้ยังต้อยต่ำอะไรประมาณเนี้ย เหตุการณ์มันก็มาจากเรื่องสสในสภาที่เขาเรียกกับสสอีกคนหนึ่ง มันก็เลยเป็นประเด็นออกมาไง สสอีกคนที่โดนเรียก เขาก็ไม่พอใจอะดิใช่ป่ะ เพราะมันอยู่ในบริบทที่แบบคนไม่พอใจกันอะแล้วมาเรียกแบบเนี้ย เห็นว่ามีอายุมากกว่าแก่กว่าก็เลยจะเรียกคนที่อายุน้อยกว่าว่าไอ้หนูอย่างเงี้ยเหรอ แล้วถ้าอีกฝ่ายเรียกคุณว่าไอ้แก่ ไอ้เฒ่าอย่างเงี้ยได้ไหม มีบางคนก็เลยโยงไปหาถึงอาเรวัตซะงั้น มันคนละประเด็นกันมันคนละเรื่องกันเลยนะ มันอยู่กันคนละบทบาทคนละต่างสถานที่ต่างบริบท ก็แล้วแต่ความคิดใครความคิดมัน มีคนรักมีคนเกลียด พอเขาเกลียดเขาไม่ชอบหน้าอีกคนเขาก็โยงมาได้เหมือนกันนะ ไอ้มนุษย์ขี้เหม็น